วันนี้อยู่กับผมต่อ ณ ระนองนะครับ วันนี้ผมมาที่สนามฟุตบอล เอส ที บี นะครับ วันนี้เนี่ยทาง Mizuno เนี่ยจะมีการเปิดตัวรองเท้าคอลเลกชันใหม่นะครับ เป็น Release Pack นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเจอกับพรีเซนเตอร์ทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกันนะครับ ที่จะมาถ่ายรูป photoshoot จะพาไปดูว่าเบื้องหลังการถ่ายทำวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับผมอยู่กับเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ วันนี้มาถ่าย photoshoot กับ Mizuno
ครับ
สีสันนี่ เรียกว่าเป็นไง แสบตาไหมฮะ
โอ้โห สีนี่ เด่นแน่นอนนะ
<laughs> เป็นไงบ้างกับการใส่รุ่นนี้
ก็ ที่เลือกรุ่นนี้เพราะว่าตอนแรกอะผมอะต้องบอกก่อนว่าผมลอง Mizuno หลาย ๆ รุ่นก็คือไม่ว่าจะเป็นโมทูหรือว่า
อ่า
Neo ธรรมดาที่มีลิ้นแต่
ลองมาหลายแบบแล้ว
ลองแล้วแต่เรารู้สึกว่าพอมาใส่เบต้าเนี่ย
ครับ
มันเหมือนน่าจะเหมาะกับเราที่สุดความคล่องตัวมากกว่า
อืม
ก็เลยก็เลยเลือกเลือกใช้ตัวนี้แล้วก็น้ำหนักที่เบาด้วย
อืมอืม ให้เตอร์ฝากถึงเอ่อคนที่กำลังหาซื้อรองเท้าหน่อย
คนที่รักกีฬาฟุตบอลเนี่ยที่ยังไม่เคยใช้ Mizuno ก็ก็อยากให้ลองเปิดใจดูครับ
อืม
เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ระดับโลกแน่นอนไม่ได้แพ้แบรนด์อื่นๆ อยากให้ลองครับ อยากให้มาลองแต่ถ้าลองแล้วอาจจะรู้สึกชอบ
อ่า
แล้วก็ Ari Football ครับ
นั่นแน่ครับผม
เข้ามาลองได้ครับ ทุกสาขาตอนนี้มีสาขาใหม่ด้วยที่เวสเกต
เอ้ย โอ้โหสุดยอด
ใช่ไหมครับ
รู้รู้จริง
ใหญ่มากชั้นสองตรงลิฟต์แก้วใช่ไหมพี่ตาที่พี่ตาบอกผม
ใช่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 
ประมาณนะครับ
โอเคขอบคุณเตอร์มากครับผมขอบคุณมากครับ
ไปลองได้นะครับ ครับขอบคุณมากพี่ต่อ อันนี้อันนี้ชื่อรุ่นไหนครับ
Morelia ทูครับ
ทำไมพี่ถึงเลือกใช้
มันเป็นหนังที่นิ่ม แล้วเราก็ชอบแบบว่าเอ่อรองเท้าที่นิ่มด้วย
แต่แต่พี่ใส่ เอ็ม แปด ใช่ไหมตัวเอ็ม
ใช่ครับ
แปด ก็ตัวตัว เอ็ม แปด มันจะความแตกต่างใช่ไหมพี่ มีตรงไหนบ้างนะพี่
ใช่ ก็ลายเย็บแล้วด้วยความกระชับด้วยของรูปทรงอะไรเงี้ย พี่ก็รู้สึกว่ามันดูเรียวกว่าตัวธรรมดา แต่ว่าตัวธรรมดาเนี่ยเขาก็ปรับแล้วให้ทรงมันแบบสามารถแบบว่าใส่กับคนเท้าเรียว แต่ก่อนมันจะคนเท้าบานอะไรเงี้ย
แถวบาน
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าอยากได้เนี่ยต้องไปที่อาลีครับ เพราะว่าอาลีก็มี เอ็ม แปด เหมือนกัน
สุดยอด
ถ้าใส่ไซส์เดียวกับพี่ตั้มก็ขอพี่ตั้มได้
ใช่ครับ ก็ประมาณหมื่นห้าเอ้ยอะไร
หมื่นห้า ค่ากันเองครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
อ่ะตอนนี้อยู่กับชนาธิปสงกสินนะครับผม
ผมชอบรองเท้าใหม่
<laughs> ยังไม่ถามเลย อ่ะตอนนี้อยู่รุ่นอะไร
เหรอ
โมเรเลีย นีโอสี่
ครับผมชอบรองเท้าใหม่เพราะว่ารองเท้าใหม่มันทำให้เรามีความสดชื่น เราดมแล้วเรารู้สึกดี
ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าเขาจะเป็นนักบอลทีมชาตินะฮะ
ครับใส่ดีครับใส่ดีใส่ดีมากๆ
ครับผม
Neo สี่นี่คือเป็นอะไรที่ทำมาเพื่อกับคนรุ่นใหม่
เออ
สีก็จี๊ดจ๊าด
ตอนนี้นะฮะชนาธิปเปลี่ยนมาใส่โมเรเลีย นีโอสี่แล้วเป็นไงทำไมถึงเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้
ครับ ก็ อยากลองเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็อยู่ที่สถานการณ์เวลาเราแข่งสนามเปียกก็อาจจะใส่อัลฟา
อ๋อ
แต่คือพอมากลับมาเงี้ยคือเราก็ต้องการความนุ่มของเท้ามากขึ้นใช่ไหมฮะสนามบ้านเราอาจจะแข็ง
อืมอืมอืม อ๋อครับ
อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะใส่อะไรที่มันนุ่มเท้ามี feeling ที่ดีกับเท้ามากกว่า
อ่ะเดี๋ยวให้เจฝากหน่อยถึงคนที่กำลังมองหาซื้อรองเท้าอยู่ครับ
จริงๆแล้วมันเหมาะกับคนทุกวัยฮะเพียงแต่ว่าพวกพวกเขาเหล่านั้นจะต้องการ อะไรที่เหมาะกับตัวเองแต่สำหรับเจเนี่ยก็อยากจะแนะนำ
อืม
Morelia Neo สี่นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ อาจจะเหมาะกับคนที่รู้สึกว่ามีเท้าทั้งเรียวทั้งทั้งบานอะไรเงี้ยใส่ได้ทุกสนามครับแล้วก็มีความนุ่มของเท้ามากขึ้น
อืม
ลองครั้งแรกอาจจะหลงรักครับผม
นั่นนะ <laughs> แล้วลองครั้งสอง
อาจจะหลงติดเป็นงอมแงม
<laughs> อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณเจมากเดี๋ยวไปลองใส่ในสนามกัน
ครับขอบคุณครับ
นะครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ย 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 อย่างนี้ไม่เอานะอย่างนี้ไม่ชัดเจน เฮ้ย อันนี้ชัดเจนป่ะ ชัดเจนป่ะ ชัดเจน ชัดเจนอย่างนี้ชัดเจนมาไม่ไหวป่ะ เอ้ย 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 กดดันแล้วกดดันแล้ว
อยู่ที่ฝีมือ
รองเท้าเนี่ยมันดีแหละแต่เปอร์เซ็นต์ของคนใส่
ถ้าใครโดน โดยเอกฉันท์นะ รองเท้าหนึ่งปีให้ทุกรุ่น
ทุกรุ่นเลยเหรอ่ะ กูเอาจริงเลยอ่ะ
ต่อ
โอ้ โทษนะ
ใครนี่ไม่กูยังไม่ได้ลอง
เฮ้ยจริงจังไหมวะ
เฮ้ย
โอ้โหเต้ถอดดีกว่าวะ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วจบแล้วจบแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับต่อ
พ่ายแพ้
พ่ายแพ้
ความกดดันมันถาโถมเข้ามาฮะ มาอยู่ตรง outdoor แล้วนะฮะ มาอยู่กับเท่เจริญศักดิ์ วันนี้คุณมากับตัว Alpha คนเดียวเลย
ครับผม ครับ
ปกตินี่ใส่ Alpha มาตั้งแต่ช่วงไหนครับ
เอ่อผมใส่อัลฟามาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับรู้สึกประทับใจในในในอัลฟาตัวนี้เพราะว่ามันก็เหมาะกับตัวเราเพราะว่าเราสาย speed อยู่แล้วแล้วก็
อ่า
ความความนุ่มความทนทานแล้วก็เอ่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเอ่อวิ่งได้มากขึ้นครับเพราะว่าผมเป็นคนเท้าเรียวอยู่แล้วใช่
อืม อ๋อพูดถึงวันนี้หน่อย วันนี้มาถ่าย photoshoot
ครับ
เป็นยังไงบ้าง งานเช้าเลยทีเดียวนะฮะ
ก็บรรยากาศก็ราบรื่นไปด้วยดีครับเพราะว่าก็หลายๆคนก็รู้จักกันอยู่แล้วอืม
คิวก่อนคุณนี่ธนบูรณ์นี่คือนานมากแล้วนะ
พี่ตั้มไม่นานหรอกครับแต่ไอ้สามตัวเมื่อกี้อะนานมากเลย
เอาสามตัว
สามตัวเมื่อกี้อะ
ใครบ้างจักรพันธ์
พีเตอร์พี่นุ๊กพี่เคนอะ
ฝากถึงคนที่กำลังมองหารองเท้าฟุตบอลหน่อย
ครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้รุ่นนี้หรือว่าแม้กระทั่ง
ครับผม
Neo Beta หรือ Alpha
ของคุณนี้เป็นอะไรนะโมเล
โมทู Morelia
โมเลเลียทู
ใช่ครับ มันใส่สบาย
ครับผม
ใส่นิ่มใส่สบายสำหรับสาย control สายคลาสสิกอะไรพวกนี้ใช่แต่สาย
อ่า
speed ไม่แนะนำครับแนะนำให้เป็นพวก
อ่า
Alpha Neo ที่มันมีความเบา
ครับได้ วันนี้ขอบคุณตั้มมากครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
โอเคครับ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังการถ่าย photoshoot นะครับ กับพรีเซนเตอร์ทั้ง เจ็ด คนเลยนะครับ กับ Mizuno ในแพ็คใหม่ล่าสุดครับ Release Pack นะครับ ถ้าหากใครชื่นชอบตัวไหนก็ไปจัดกันได้นะครับ ที่ร้าน Ari Football ทุกสาขาเลยนะครับ รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ ari football store dot com นะครับ ส่วนในครั้งหน้านะครับ ผมจะไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Ari Football ทุกๆช่องทางเลยนะครับ Facebook YouTube Instagram รวมไปถึงช่องทาง TikTok ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย